สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชมีเชครสชาไทยแบบฟินๆมาฝากกันค่ะ วิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลย เราเติมน้ำชาไทยลงไปในโถปั่นของเรานะคะ ปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ตักเชครสคุกกี้นะคะ เป็นรสที่อร่อยมากๆเลย มีเม็ดคุกกี้นะคะ ลงไปในโถเนี่ยสามช้อน และนะคะเราเติมตัวโปรตีนเข้มข้น เป็นตัว พี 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 นะคะ ที่ทำให้เราอิ่มนานขึ้น ไม่ย้วยย้ายบานห้อยนะคะ เพิ่มลงไปในโถอีกสองช้อน ทำให้แก้วนี้ของเราเนี่ยได้โปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบสอง กรัม หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราปั่นให้มันนัวค่ะ ให้มันเข้ากันแบบฟินๆเลยนะคะ จะเห็นเลยว่าดังภาพนะคะ ที่เราปั่นเนี่ยน้ำชาไทยกับตัวโปรตีนเนี่ยจะเข้มข้น มากๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยเรามาเติมแก้วนะคะ เทนมจืดนะคะ ที่เป็นนมข้นมันนมปริมาณนะคะ ดังภาพเลย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทใส่ลงไปในแก้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราทำการเติมน้ำแข็งนะคะ ดังภาพของเราแบบนี้ เติมน้ำแข็งไปดังภาพให้เต็ม แล้วเราก็ทำการนะคะ เทชาไทยที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ให้มันนวลๆเนี่ยลงไปในแก้ว จะเห็นเลยว่านะคะ สูตรนะคะ เป็นเชคชาไทยแบบเอ่อคาเฟ่น่ากินมากๆ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลยนะ ไม่มีน้ำตาล รู้ไหมว่าแก้วนี้นะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ แล้วก็กินแล้วไม่รู้สึกผิดด้วย ใครที่อยากลดน้ำหนัก แล้วก็อยากกินชาไทยด้วยนะคะ แนะนำทำสูตรนี้เลย ทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถเอ่อสนุกพร้อมกับการลดน้ำหนักไปได้แบบฟินๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกอด แล้วก็รู้สึกอร่อยไปกับเชคชาไทยแก้วนี้นะคะ ลดน้ำหนักผอมแบบไม่อดนะ แก้วนี้อร่อยอร่อยฟินๆเลยค่ะ เป็นรสที่โค้ชชอบมากๆนะคะ ทำกินเป็นประจำ เราจะปั่นก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นทูโทนแบบนี้ก็ได้นะคะ แก้วนี้ก็ได้โปรตีนย้ำอีกครั้งนะคะ ยี่สิบสอง กรัม ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ อิ่มกันไปจ้า